การแข่งขัน SEA V. League 2025 สนามที่ 1 ได้ปิดฉากลงด้วยแมตช์ชิงแชมป์อันดุเดือด ระหว่างสองมหาอำนาจแห่งอาเซียนอย่างไทยและก็เวียดนาม โดยทีมสาวไทยสามารถเฉือนเอาชนะไปได้ 3-2 เซต ด้วยคะแนน 23-25 25-19 21-25 25-17 และ 15-11 คว้าแชมป์ในบ้านไปอย่างยิ่งใหญ่ กรรมการที่ลงตัดสินในแมตช์นี้ก็คือชูฟางจุงจากไต้หวัน และก็โจสลีน เดโลซาริโอจากฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นกรรมการที่คุ้นเคยกันดีในทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียน เรามาดูฟอร์มทีมไทยกันนะครับ ถึงชัยชนะที่มาพร้อมกับความเหนียวแน่น ทีมไทยเริ่มต้นเกมด้วยชุดใหญ่ตามคาดนะครับ เซตแรก line-up มีดังนี้ พิมพิชยาอยู่ตำแหน่ง 4 ทัดดาวตำแหน่ง 3 วลิศลาตำแหน่ง 2 อัชราพรตำแหน่ง 5 หัตถยาตำแหน่ง 6 แล้วก็พรพันธ์ประจำอยู่ตำแหน่ง1เป็นผู้เสิร์ฟก่อนนะครับ เริ่มต้นเซตที่ 1 จริงๆแล้วเซตนี้นะครับไทยเริ่มต้นได้ไม่ขี้เหร่เลยนะฮะมีการยืนโซนที่ดีไม่เหมือน 2 นัดก่อนหน้านี้กับฟิลิปปินส์และก็อินโด แต่ปัญหาก็คือเบียดกันไปปลายเซตนะฮะทางเวียดนามมีลูกที่เด็ดที่ขาดที่ดีกว่าไทยเท่านั้นเอง ผมอยากจะพูดถึงภาพรวมทั้งหมดของไทยดังนี้นะครับ หนึ่งในปัญหาใหญ่ที่ทีมไทยต้องแก้ไขก็คือการเสียแต้มติดกันหลายครั้ง ซึ่งทำให้การกลับเข้าสู่เกมเป็นไปได้ยาก นี่เป็นเรื่องของสภาพจิตใจนะครับที่ต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วนเลย เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะกระทบในแต้มถัดไป ในเซตที่ 2 นะครับ เกิดเหตุการณ์ Challenge Floor Touch ซึ่งผู้ตัดสินนะครับกลับคำตัดสินให้ไทยได้แต้ม ซึ่งจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าปัญหานะฮะมันจะเกิดมาจากภาพที่ไม่ชัด หรือว่าแรงกดดันจากไทยที่เป็นเจ้าภาพก็ตาม ไม่ว่าผลลัพธ์ของ Challenge นะครับจะออกมาจะซ้ายหรือขวาก็ตาม แต่ว่าทีมเวียดนามเองก็จะต้องปรับสภาพจิตใจนะครับ แล้วก็เดินหน้าต่อให้เป็นมืออาชีพมากกว่านี้ ซึ่งไทยเองนะครับ เหตุการณ์ใกล้เคียงแบบนี้เนี่ยเราเองก็เผชิญหน้ากันมากับสถานการณ์นี้จากทีมระดับโลกมาแล้วเช่นกัน เกมนี้ถือว่าเกมบล็อกแล้วก็เกมรับของไทยพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เข้าลูกเข้ารอยมากขึ้น โดยเฉพาะจากทัดดาวแล้วก็หัตถยาที่ทำแต้มสำคัญได้หลายครั้ง ซึ่งก็เป็นผลมาจากการวางแผนการเล่นนะครับ ที่เน้นบอลสั้นเป็นหลักของโค้ชออส พูดถึงทัดดาวนะครับ ชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของตัวบล็อกกลางของไทยเลย วันนี้โชว์เพลงตบแล้วก็เพลงบล็อกได้หลายแต้มเลย โดยเฉพาะในจังหวะสำคัญสำคัญนะครับ ที่จำเป็นต้องได้แต้มเนี่ย เธอก็สามารถกดแต้มเรียกเสียงเฮมาได้อย่างสะใจ เมื่อพูดถึงพิมพิชยาแล้วนะครับ แทบจะไม่ต้องพูดถึงอะไรมากเลยนะครับ นอกจากคำชมต้องยกฉายาเจ้าเวหาแห่งบีหลังให้เลย เพราะว่าจิตใจแข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์กดดันขนาดไหน ก็ไม่เคย บั่นทอนความสามารถของเธอลงได้ แล้วก็นี่คือสุดยอดของผู้เล่นที่เปลี่ยนเกมนะครับได้ดีที่สุดในชั่วโมงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเซตไทเบรก ในลูกที่ทำให้ไทยขึ้นแมตช์พอยต์ 14-10 ทั้งที่เป็นลูกแก้แล้วก็เธอต้องกระโดดติดกันถึง 2 ครั้ง เธอก็ยังสามารถหาช่องเอาลูกลงฝั่งตรงข้ามได้ ทางด้านน้องเฟิร์นวลิศลานะครับ นัดนี้ก็โชว์ทักษะการบิดข้อมือหลอกบล็อกได้อย่างน่าประทับใจในช่วงต้นเกม แม้ว่าเวียดนามนะครับจะจับทางได้ในภายหลังก็ตาม แล้วก็เธอก็ต้องเปลี่ยนตัวออก ในส่วนของศศิภาพรนะครับเป็นผู้เล่นที่ทรงพลังคนหนึ่ง เพียงแต่ว่าเธอเอง ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงมากนักในนัดสำคัญสำคัญ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ในทีมไทยเรานั้นมีตัวเลือกที่เหมาะสมกว่าเท่านั้นเอง และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเธอนะครับนั่นก็คือการกระโดดเสิร์ฟที่ปีนี้นะครับเธอมีการปรับปรุงทั้งจังหวะการโยนลูกและการออกมือได้อย่างค่อนข้างสมบูรณ์แบบ จะเห็นได้ว่าณเวลานี้เธอเสิร์ฟเสียน้อยกว่าแต่ก่อนมาก และทำให้ทีมไทยได้เปรียบ เพราะเป็นการเปิดเกมรุกได้ตั้งแต่บอลเสิร์ฟแรก ในส่วนของธนัชชานะครับ นัดนี้ได้ลงเล่นไม่มากนัก ก็เพราะว่าเป็นเกมที่ต้องการความแน่นอนสูง แต่ข้อดีของธนัชชาที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ นอกจากความมุ่งมั่นอย่างสุดโต่งแล้ว สิ่งนั้นก็คือเธอเป็นผู้เล่นที่มีลูกหยอดได้เนียนนะครับ แล้วก็เลือกจุดตกของลูกที่ดีมาก เราจะสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนที่เธอเล่นที่โคโวเกาหลีใต้แล้ว นอกจากนี้นะครับจุดเด่นของทีมไทยก็คือการเล่นเร็วที่สามารถสร้างความได้เปรียบในจังหวะบุกได้เสมอ แต่ว่าจุดอ่อนนะครับที่ยังต้องแก้ไขก็คือการรักษาความได้เปรียบ ซึ่งรักษาไว้ไม่ได้ทำให้ช่วงท้ายๆเซตนะครับทำให้เสียเองหลายแต้ม แล้วก็เป็นแต้มที่สำคัญสำคัญอยู่บ่อยครั้ง ในส่วนของฟอร์มเวียดนามนะครับ ถือว่ามีทีมเวิร์กที่น่าจับตามอง ผมขออนุญาตวิเคราะห์ดังนี้นะครับ ในส่วนของเวียดนาม ลงสนามด้วยผู้เล่นชุดใหญ่เช่นเดียวกันเลย โดยมี line-up ก็คือ บิดตู้เย็นในเบอร์ 10 นะครับ หรือที่เราคุ้นเคยกันก็คือตู้เย็น ทริตินเบอร์ 15 โฟทีนะครับในเบอร์ 3 ทีอีเยนเบอร์ 20 บิททุยเบอร์ 25 นะครับ แล้วก็ ลำวันตัวเซตเตอร์ในเบอร์ 19 นะครับ โดยที่ลำวันเองตัวเซตเตอร์อยู่ตำแหน่งหนึ่ง แล้วก็บิดตู้เย็นนะครับอยู่ตำแหน่ง C แต่ว่าเล่นในตำแหน่ง B หลัง แล้วก็โฟทีนะครับประจำอยู่ตำแหน่ง 2 แต่ว่ามาเล่นที่ตำแหน่งหัวเสา ในนัดนี้นะครับดูเหมือนว่าหลายๆคนทั้งสื่อแล้วก็แฟนๆนะครับจะมุ่งเป้าไปที่ ตู้เย็นเป็นสำคัญเลยถึงแม้จะไม่ใช่กัปตันทีม แต่ก็ถือเป็น key man นะครับคนสำคัญ ที่เวียดนามเองก็คงหมายมั่นปั้นมือ จะให้เป็นตัวพลิกเกม อีกทั้งหลายฝ่ายนะครับก็ยังจับตามองว่าผู้เล่นคนนี้จะละม้ายหญิงหรือชายมากกว่ากัน มาพูดถึงทางด้านโฟทีนะครับซึ่งเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญ วันนี้เธอก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี ถึงแม้หลายลูกจะ ไม่ได้รับความไว้วางใจให้ทำคะแนนก็ตาม แต่ว่าทุกลูกที่ออกมาจากมือของเธอนะครับ ก็มีส่วนในการทำให้ทีมได้แต้ม ผมขอพูดถึงตู้เย็นนะครับ หรือบิดตู้เย็นเนี่ยอีกสักนิดหนึ่งนั่นก็คือว่า ในความเห็นของผมนะครับ จริง ๆ แล้วตู้เย็นเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องฝีมือสักเท่าไหร่เลย มีเพียงโครงสร้างร่างกายนะครับ แล้วก็ความอึด แล้วก็พลังตบที่หนักหน่วงเท่านั้นเอง ในส่วนจุดเสียซึ่งผมมองว่ามีเยอะมากกว่านะฮะจนน่าเกลียดเลย นั่นก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ ที่เป็นผู้เล่นประเภทที่ว่าทำเขาได้ดี แต่พอคู่ต่อสู้ทำบ้างก็จะอารมณ์เสีย จะสังเกตเห็นว่านะครับ น่าจะบอกบุญไม่รับเลยนะครับ ทุกครั้งที่ว่าตัวเองทำเสียแต้ม ซึ่งโค้ชก็คงจะพอรู้นะครับ ถึงไม่ยกตำแหน่งกัปตันทีมให้ ฉะนั้นในเกมนี้ถึงตู้เย็นนะครับจะทำแต้มสวยๆ ได้เยอะก็ตาม แต่ก็มีลูกเฟื่อฟ้านะครับออกทะเลเยอะเหมือนกัน นัดนี้นะครับโค้ชเหงียนตวนเกียรติเนี่ย ตัดสินใจไม่เลือกดาวรุ่งอย่าง วิธียือกวิน ทั้งที่เธอโชว์ฟอร์มดีมากนะครับในรายการ VTV แล้วก็กำลังจะไปเล่นในลีกอินโด เหตุผลก็คงเป็นเพราะว่าเบอร์ 20 นะครับที่อูเยนค่อนข้างเล่นได้มาตรฐานกว่า แล้วก็นิ่งกว่าด้วยนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็เธอก็สามารถเบียดเอาสาวสวยอย่างเกียวจริง ให้ตกเป็นผู้เล่นสำรองได้ด้วย พูดถึงแผนการเล่นของเวียดนามนะครับ ซึ่งก็เน้นการเล่นบอลสั้นเช่นเดียวกับไทย แต่ว่าประสิทธิภาพของตัวบล็อกกลาง ยังไม่สามารถเทียบเบอร์เทียบชั้นกับทัดดาวแล้วก็หัตถยาได้ อย่างไรก็ตามนะครับ โค้ชก็พยายามปรับแผนด้วยการให้ตู้เย็นเข้ามาตบข้างในในตำแหน่งที่ 3 นะครับ เพื่อให้สามารถที่จะบิดออกซ้ายออกขวาได้ง่ายขึ้น บทสรุปนะครับก็คือเวียดนามเป็นทีมที่ไม่สามารถประมาทได้เลย พวกเขามีจุดเด่นนะครับที่ทีมเวิร์กที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลย แล้วก็มีตัวทำแต้มที่เด็ดขาดอย่างตู้เย็น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมอื่นๆในอาเซียนต้องกลับไปทำการบ้าน รวมถึงทีมเกาหลีใต้นะครับที่อาจจะต้องเผชิญหน้ากันในอนาคต สำหรับทีมยอดเยี่ยมนะครับประจำสนามที่ 1 หรือว่า Dream Team มีดังนี้นะครับ MVP แน่นอนที่สุดก็ต้องยกให้พิมพิชยากกลำ Best Setter ครับพรพันธ์เกิดปาด Best Outside Hitter ครับ แองเจลคานิโนจากฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็อัชราพรคงยศ ส่วนในตำแหน่ง Best Middle Blockers นะครับ ต้องยกให้ทัดดาวนึกแจ้ง แล้วก็ตามมาด้วยทันที่บิทุยนะครับจากเวียดนาม ในตำแหน่ง Best Opposite ครับ ตู้เย็นได้ไปของเวียดนาม แล้วก็ตำแหน่ง Best Libero ครับ ก็จะเป็นคันดังนะครับของเวียดนาม การแข่งขันสนามแรกจบลงนะครับ ด้วยความเข้มข้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ทีมไทยคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการต่อสู้ที่ดุเดือดถึง 5 เซต ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าการแข่งขันในภูมิภาคนี้กำลังพัฒนาและก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ท่านคิดว่าการที่ทีมไทยต้องเจอเกมที่สูสีขนาดนี้เป็นผลดีหรือว่าผลเสียต่อการเตรียมทีมไปชิงแชมป์โลกนะครับ ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ